ไปในขาน่ะ เออ นี่ไงก็ม้วนๆ ไม่เข้าหรอทุกคน ใส่เฉยๆใส่เล่นเฉยๆไม่ได้ใส่มันเข้าสักหน่อย
I thought I was doing okay. God, how did I end up this way? Think I'm getting used to this pain, and I only got myself to
<laughs>
blame.
ขายข่าวแถวนี้แหละ เอาเว้ยหนูเหรอ หนูก็ไลฟ์แนวผีบ้าผีบอหนูไปได้เลย ดีเจเซง ไม่เอาอ่ะ ใส่ไม่ได้ ใส่นี่แหละดีแล้ว เข้าไหมเข้าไหม <laughs> ขาใหญ่ไปนิดเนาะ โอ้ยเหนื่อยไม่อยากเต้นอ่ะ กลัวมันออกทางเดิมมากินข้าวเพิ่งเสร็จ
I thought I was doing
เต้นไม่ได้อยู่ที่ถุงน่อง
God, how did I end up this way? Think I'm getting used to this pain, and I only got myself to blame.
โอ้ยเหนื่อยกับกางเกงกับถุงน่องนี่แหละถอดแล้วทุกคน <laughs> เป็นไง เข้าไหม ไอ้นี่เม้นไม่สุภาพบล็อกแม่ง อยู่ที่ลีลาการเต้น โอ้ยหนูเต้นไม่ดีอะหนูเอวไม่ดี หนูกลัวหนูล้มปากแตกจบตั้งนานแล้ว
And I only got myself to
เอ้ยกางเกงยาวๆแบบนี้แหละดีแล้วทุกคน ขนาดตอนนั่งมันยัง อุ๊ยขอบคุณครับพี่ MD Play ครับ นี่ท่าขอบคุณ ครูครับ อ้วนอะทำไงก็อ้วนเนาะเหนื่อยเนาะ น่ารักมีเนื้อเชด เป็นไง ทุกคนถุงน่องมันฮื้ออ่ะ มันฮื้ออ่ะ จับบ่อยก็ไม่ดีเนาะ เดี๋ยวโดนแบนอีก มันฮื้ออ่ะ มันฮื้อลงอ่ะ มันถกลงอ่ะ
Think I'm getting used to this pain, and I
ว้าว
got myself to blame.
แบบนี้กำลังฮอต <laughs> แบบจับอะไรมากมายไม่ไงมันฮื้อมันฮื้อไง ใช่มันฮื้อ มันถกลงมันถกลง